สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการลบโฆษณานะครับที่ขึ้นทางด้าน มุมขวามือนะครับ ของหน้าจอนะครับ ใครที่ใช้ Windows สิบ แล้วมีโฆษณาขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เกิดจากที่เราใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เราไปกดยอมรับ ลิงก์บางลิงก์เข้ามานะครับ แล้วมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้อย่างที่ท่านเห็นในหน้าจอในตอนนี้นะครับ วิธีการลบนะครับก็ท่านใดที่ ใช้ Google Chrome เป็นประจำนะครับ ก็แสดงว่าเราอาจจะเข้าไปใช้งาน Google Chrome แล้วกดยอมรับลิงก์ในบางอย่าง วิธีแก้ก็เข้าไปแก้ใน Google Chrome นะครับ อันดับแรกก็ทำการเปิด Google Chrome ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อท่านเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ มุมบนขวามือนะครับ ตรงจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มาตรงคำว่า setting นะครับ หรือคำว่าตั้งค่านะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป เมื่อท่านเข้ามายังหน้า ตั้งค่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิดโฆษณาที่มันขึ้นมาออกไปก่อนนะครับ มันจะขึ้นมา ให้เรารำคาญอยู่แบบนี้นะครับ เมื่อท่านมาที่หน้า setting นะครับ หรือหน้าตั้งค่าแล้วนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมาหา ช่องหัวข้อที่มีคำว่า privacy and security ตรงนี้นะครับ หรือว่า ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าว่าท่านเลื่อนลงมาแล้วไม่เจอหัวข้อนี้นะครับ ก็ให้ท่านเลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนถึงคำว่า advanced ตรงนี้นะครับ ก็ให้คลิกคำว่า advanced นะครับมันก็จะอยู่ในส่วนของ advanced นะครับ ส่วนในเครื่องของผมนั้นนะครับ ผมเข้ามาในหน้า setting นะครับ ก็สามารถเจอหัวข้อนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องเข้าไปที่ advanced นะครับ เมื่อท่านมาหัวข้อข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ ความปลอดภัยนะครับ ก็คือ privacy and security แล้วนะครับ ก็มาที่ ช่องคำว่า site setting ตรงนี้นะครับ ก็คือ การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ มาหาตรงที่มีรูปกระดิ่งอยู่นะครับ notification นะครับ notification นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว ตรงนี้ครับตรงที่คำว่าอนุญาตตรงนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นคำว่าบล็อกนะครับ แต่ข้างล่างจะเป็นคำว่าอนุญาตนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า allow ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเว็บไซต์ที่เราอนุญาตไว้นะครับ ในเครื่องผมจะมีอยู่เว็บหนึ่งคือเว็บนี้นะครับ ที่อนุญาตที่มันขึ้นมาเป็นโฆษณาที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็เกิดจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็ เราอาจจะใช้วิธีการบล็อกก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่บล็อกก็ใช้วิธี remove ออกไปเลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการ remove ออกไปเลยนะครับ นะครับ เมื่อท่านมาตรงนี้แล้วก็มาคลิกตรงจุดสามจุดตรงมุมนี้นะครับ มันจะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงหัวข้อมันตรงนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อตรงนี้ กับชื่อตรงหัวข้อของมันตรงนี้นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะ สั่ง remove เลยนะครับ ก็กด remove ไปนะครับ เมื่อกด remove แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้เป็นการลบโฆษณานะครับที่ขึ้นมากวนใจเรานะครับใน Windows สิบ นะครับ ในบางครั้งในบางทีนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่อยากจะมาเลือก remove ออกจากตรงนี้นะครับ บางท่านนะครับอาจจะไปที่ reset อ่า Google Chrome เลยก็ได้นะครับ ซึ่งข้อแตกต่างนะครับ ถ้าหากว่าเราไป reset Google Chrome นะครับ มันก็จะทำให้ ค่าต่างๆที่เราเคยเซตค่าไว้นะครับ มันก็จะกลับเข้าไปเป็นค่าพื้นฐานเดิม ตั้งแต่ตอนที่เราติดตั้ง Google Chrome ใหม่ๆนะครับ สมมติว่าถ้าถ้าเราอยากจะ reset Google Chrome นะครับ เพื่อคืนค่าไปค่าเริ่มแรกที่เราติดตั้ง Google Chrome ใหม่ๆนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ มาเริ่มต้นที่เราเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ แบบนี้มาที่ด้านบนนะครับ แล้วก็มาที่ Setting นะครับ มาที่คำว่า Setting หรือตั้งค่านะครับ แล้วก็ มาที่เลื่อนลงมานะครับ ที่ คำว่า Advanced ตัวนี้นะครับ หรือจะมาคลิกที่มุมตัวนี้ก็ได้นะครับ จะมีคำว่า Advanced อยู่นะครับตัวเดียวกันนะครับ Advanced ตรงที่นี้ คลิกคำว่า Advanced นะครับ เมื่อเราคลิกคำว่า Advanced แล้ว ในที่นี้ ก็มาถ้าหากว่าเรามาคลิกทางด้านแถบทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็มาที่ Reset and Clean Up ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาคลิก Advanced ตรงแถบข้างล่างตรงนี้นะครับสมมติว่าเราคลิก Advanced แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอคำว่า Reset and Clean Up ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่เราคลิกตรงนี้นะครับ เมื่อเรามาตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราจะทำการ Restore นะครับ Setting ต่างๆนะครับ ก็คือคืนค่าไปเป็นค่า default ตั้งแต่ตอนที่เราติดตั้ง Google Chrome ใหม่ๆนะครับ ก็คลิกที่ตรงลูกศรนะครับ แล้วก็มาตรงที่ Reset Setting ได้เลยนะครับ แต่ ถ้าหากว่าเรามาเลือกเอาวิธีนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราเคยเซตค่าไว้กับ Google Chrome มันก็จะหายไปนะครับ เราต้องมาเซตค่าใหม่หมดนะครับ อย่างเช่นเราเคย save password ไว้นะครับ password ของ Facebook นะครับหรือ password ของ Google หรือว่า password ของเว็บไซต์อื่นๆ ที่เราเคยให้หน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเซฟค่าไว้มันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ เราต้องมา set password ใหม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกเป็นวิธีสุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราแก้ไขด้วยวิธีอื่นไม่ได้ก็มาเลือก Reset Setting ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่า เราอยากจะลบโฆษณาอย่างเดียวนะครับ ก็ไปตามทำตามขั้นตอนที่ผม บอกไว้แนะนำไว้ในครั้งแรกนะครับ ก็คือไปที่ ในส่วนของ Privacy and Security ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Site Setting นะครับ แล้วก็มาที่การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ notification ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Allow ตรงนี้นะครับ ตรงที่อนุญาตตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ ลิงก์ที่เป็นของโฆษณาออกไปได้เลยนะครับ มันก็จะไม่มีโฆษณาขึ้นมากวนใจเราอีกนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ สั้นๆ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ